สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ วันนี้อยู่กับผมฟุกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง shader นะครับ mod shader นะ เอาไปเดี๋ยวผมกดไปที่หน้าเดิมก่อน พอดีวันนี้ผมอัด2รอบนะครับ ลง shader 2อันนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะ อ่ะ เป็น2นี้ครับ นี่ อันนี้กับอันนี้ optifine download กับ shader ครับ ถ้าไปที่ optifine ก่อน กด อ่ะ ตอนแรกครับมันอยู่ที่ home ใช่ไหมมันจะหน้านี้นะ ให้กดไปที่ดาวน์โหลดครับ พอกดไปที่ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้กดไปที่ดาวน์โหลดอีกครั้งนึงครับ ก็คือจะเป็น Minecraft 1.17 เอ้ย 1.18.2 นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรารอประมาณสัก 5 วิ ให้จะขึ้นแบบนี้ครับ เป็น skip นะครับ กด skip ไปเลย แล้วจะขึ้นเป็นดาวน์โหลดตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลย กดแล้วมันจะขึ้นตรงนี้ครับ พอดีว่าผมโหลดไปแล้วครับ ผมจะกากบาทออกเลย โอเค มันมาที่ตรงนี้ครับ อันนี้ผมก็จะลงไว้ก่อนแล้วครับ ตอนแรก ครับมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมให้เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาแบบประมาณนี้เกือบสุดอะ ครับ ให้ เราเลือกอันไหนก็ได้มา หนึ่งอันนะ แล้วจะลงทั้งหมดเลยก็ได้แล้วแต่คุณ ครับ นี่เป็นดาวน์โหลดนี้นะ ต่อไปนะครับ ให้เราเลือกไหนก็ได้ ผมจะเลือกเป็นอันนี้กัน กดดาวน์โหลดไปเลย แล้วจะมาอีกหน้าหนึ่งครับ รอเหมือนเดิมครับ 5 วิตรงนี้ครับ รอไปนะครับ 5 วิ กด skip ครับ ต่อไปนะครับ มันจะมีขึ้นเป็นแอปนี้ครับนะ มันอยู่ในไฟล์ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไป พอกดดาวน์โหลดไปนะครับ ก็รอ 5 วิเหมือนเดิมนะครับ พอ 5 วิเสร็จแล้วครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้ครับ แต่ว่าผมอันนั้นไปแล้วครับ ผมโหลดมาแล้ว ผมจะกากบาทออกเลยครับ พอเราออกเสร็จแล้วครับ เราก็กดกากบาทตรงนี้ไปเลยครับ ไม่ได้ใช้แล้วนะ ต่อไปนะครับ แล้วก็เข้า Minecraft เลยครับ ลืมบอกครับ ให้เรา ไม่ใช่ Google ดิวะ ให้เรากดไปที่ไฟล์ครับ ไฟล์มันจะเป็นรูปแบบนี้นะ โอเค ให้เรากดไปที่ดาวน์โหลด แล้วมันจะมี 2 อันนะครับ 2 อันไปเดี๋ยว คือมันจะมี shader กับ ไอ้นี้ครับนี่ ให้เราออกมาหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ใครที่ออกมาไม่เป็นก็ เลือกก็ แล้วแต่ นะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้ครับ กด แล้วกดไปที่นี้ กดไปที่รูปกาแฟครับ กดไปที่นี้ รอครับ แล้วก็กดโอเคครับ กดโอเคเสร็จไปที่นะครับ Launcher ครับ ใครที่ไม่มีครับ ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้ล่างคำอธิบายนะครับ รอครับ รอ พอเรามาครับให้เราเนี่ยรอไปเดียวครับ มันจะขึ้นตรงนี้ ต่อไปครับให้เราหาคำว่า ให้เราหานี้ optifine _th_u_HD นะครับ ให้เราหาครับแล้วก็กดเข้าไปครับ กดไปที่ edit ใช่ไหม edit the game มั้งจะไม่ได้ละ enter the game เออใช่ ไม่ชอบพูดว่า edit ว่ะ รู้ต่อไปแล้วก็รอให้มันเข้าเกมครับ รอครับรอ รอก่อนครับรอ อันนี้ครับมันจะขึ้นเป็น 1.8.2 นะครับนะทั้งที่อ่ะ อันนี้ไม่ต้องสนใจครับอันนี้ผมลง shader ไว้นะ เอ้ยไม่ใช่ shader ดิ เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> พูดไปเมื่อกี้ที่ไม่ลืมแล้ว เออ resource pack เออ resource pack นะมันจะเป็น resource pack ผมลง resource pack มันก็จะดูแบบนี้แหละ รอ พอเข้ามานะครับนะ อันนี้ผมลง resource pack มันจะเป็นแบบนี้นะ ให้เรากดไปที่ option นะครับ แล้วก็กดไปที่ video setting ของใครที่ไม่เป็นเหมือนผมนะครับนะ เดี๋ยวผมขอเอา shader ออกก่อน ไม่ shader โอ้ ชอบพูดคำว่า shader มึน อันนี้ผมก็มาอัดตอนดึกๆนะครับ โอเค ให้เราไปที่ option video setting ของใครที่ไม่ได้ลงนะครับ หรือว่าเข้าอันอื่นเนี่ย มันจะไม่เป็นเหมือนนี้นะนี่ ให้เราปรับอันนี้ครับให้กลายเป็น 12 ครับ แต่ผมจะปรับนะมันจะได้ลื่นๆเพราะที่คอมผมก็ไม่ได้แรงมากหรอก ใครที่แบบไม่ได้สนใจพวกเรื่องแบบ การเดินไปเดินมาแล้วมันแบบโหลดช้าเนี่ย แบบไม่ได้ดราม่าเรื่องนั้นแบบไม่ได้สนใจเรื่องนั้นอ่ะก็ช่างมันนะก็มาปรับตรงนี้ให้กลายเป็นสวยงามนะครับนี่ ก็ปรับตรงนี้แบบก็ลองไปปรับกันเองนะ เนี่ยมันจะตรงนี้ครับเป็น shader นะครับกดเข้าไปครับ คือผมลงไว้2ตัวครับคืนนี้กับนี้นะให้เราเลือกอันที่เราลงไปแล้วนะครับ อันนี้ผมลงก็คือจะเป็นอัน light นะครับ ผมชอบแบบ light นะ light ซึ่งคุณสมบัติไม่ใช่ รอครับรอรอรอ พอได้เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย ให้เรากดเข้าเกมเลยครับผมจะเข้า เป็น โลกอันนี้ของผมแล้วกัน น่าจะดีแล้วมั้ง ที่ผมจะเข้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนไม่ใช่เมืองนะมันก็น่าจะไม่ใช่หมู่บ้านนะ จะเอามารวมนะเมืองกับหมู่บ้านน่าจะเอามารวมกัน นะ รอก่อนนี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้นะ โอเคครับใคร อุ้ยกดผิด ใครนะครับที่อยากลงแบบสัตว์เลี้ยงอ่ะเห็นไหมฝนมันจะเหมือนจริงมากเลยนะเนี่ยมันจะมีพวกไอ้น้ำอ่ะมันจะไม่เป็นสีฟ้านะ อ่ะเข้าเรื่องกันต่อใครที่อยากลง แบบสัตว์แบบนี้เหมือนผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเป็น resource pack นะ ทุกคนน่าจะลงไปอยู่แหละ แบบบ้านเล็กครับEP หน้าเดี๋ยวผมจะมาไม่ใช่ EP หน้าดิคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวเมืองแล้วกันนะ ไม่ใช่ทั้งเมืองแล้วก็ไม่ใช่ทั้งหมู่บ้าน มันแบบเล็กๆอ่ะมีทะเลแล้วก็สวนน้ำ เป็นประมาณนี้ครับนี่ น้ำก็จะเป็นประมาณนี้จะสวยอยู่ สวยมากเลยแหละ นะ ประมาณนี้เลย โอเคนะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ดู ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ ดูคลิปผมจนจบครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ อันจริงครับผมก็ไม่ค่อยลงคลิปหรอกเดี๋ยวนี้ ผมแบบไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปสักเท่าไหร่หรอก นะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้จริงๆครับบ๊ายบายครับ ขอโชคดีครับ